วันนี้เราก็มารับชมในฝั่งของเครือข่าย BONK ด้วยกันนะครับ ว่ารายละเอียดเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มารับชมในฝั่งของ BONK นะนะครับ เนื่องจากว่า BONK ช่วงนี้นะครับ จะเข้ากระดาน OKX แล้วล่ะนะครับ เราก็เป็นช่วงที่ใกล้คริสต์มาสซึ่งผมต้องตอบอย่างเดียวนะครับ ว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับสำหรับตลาดคริปโต แต่ว่าหลังจากอาทิตย์หน้าไปเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าดูเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาในตลาดบ้างหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็ต้องดู BONK ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวมากมายนะครับ เรื่องของการขายทิ้งของ BONK อ่ะนะครับ ก็หยุดเหมือนกับเป็นการหยุดนะครับไอการเติบโตของ BONK สักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งส่วนตัวของผมเนี่ย BONK เนี่ยถ้าเกิดจะไป confirm หรือการันตีจริงๆนะครับ ที่จะทำให้ราคามันขึ้นไปได้เนี่ย ผมก็ต้องมองว่าอาจจะต้องถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ที่ทางคุณ คุณแซมแบงค์แมนไฟเนี่ยจะมีคดีนะครับ ไม่แน่ว่าช่วงนั้นอาจจะไปปั่นพวกเหรียญ SOL หรือ SOLANA ก็ได้นะครับ ฉะนั้นมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องโฟกัสที่เหรียญอื่นก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้เปรียบเทียบ BONK กับ PEPE เนาะ เรื่องของการแซงหน้าของมูลค่าของ BONK นะครับ ก็ BONK เนี่ยแซงไปแล้วนะ เพราะว่ามูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสองสาม พันล้านนะเนาะ ใน Market Cap ก็อันดับที่ประมาณ สี่สิบอะนะครับ เท่ากับ PEPE แต่ว่า แต่ว่าเม็ดเงินมากกว่านะครับ PEPE แค่พันล้านตอนนั้นนะครับ เราก็ล่วงมาจนถึงประมาณ สามร้อย สองร้อย ล้านประมาณนั้นนะครับ ก็คิดว่า BONK เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาสักสักระยะหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เพิ่งเข้ากระดาน Binance กับ Coinbase ไป แต่ส่วนใหญ่จะเข้า ถ้าเกิดเข้า Coinbase เนี่ย คุณจะต้องจับตาดูให้ดีนะครับ เพราะว่ามันอาจจะใกล้ก็ได้ ซึ่งตรงเนี้ยส่วนตัวผม ผมว่าไม่จะไม่เหมือน PEPE ซะทีเดียวนะครับ ที่เข้ากระดาน Binance แล้วก็มีข่าวกับ Coinbase แล้วไม่ได้เข้า Coinbase เนาะนะครับทำให้ราคามันตกไปเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องมาโฟกัสทั้งสองเหรียญนี้แหละว่าในปีหน้าเนี่ยนะครับ จะเป็น BONK หรือ PEPE ที่จะได้ขึ้น จังหวะไหนเวลาไหนใช่ไหมนะครับ ซึ่ง PEPE เนี่ยก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนาะก็จะเป็นจุดใหญ่ๆของตัว PEPE นะครับ ที่มันจะเป็นช่วง peak ของเขานะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอะระหว่างวาฬ PEPE กับวาฬ BONK เนี่ย น่าจะมีความใกล้เคียงกัน น่าจะมีเม็ดเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยใกล้เคียงกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นฝั่งของอเมริกานะ มันก็พูดยากนะครับสำหรับ BONK กับ PEPE โอเคสำหรับ BONK นะครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับ ช่วงนี้ว่า มันจะเป็นยังไง เพราะว่า อ่าตอนนี้เรื่องของ ตัวของ SOLANA นะครับ ไอ้มือโทรศัพท์มือถือรุ่นเซกาพุ่งขึ้นถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบน eBay นี่คือเหตุผลนะนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ BONK เนี่ยนะครับ ได้เพิ่มขึ้น แล้ว BONK เนี่ยทำการแจกเป็น AirDrop เนาะนะครับจำนวนประมาณ สามสิบ ล้าน นะครับ สามสิบ ล้าน BONK นะครับ แล้วก็มีกลายเป็น โชคลาภนะสำหรับ BONK ที่ ราคาขึ้นถึงจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการทิ้งไปนะครับ เพราะว่าการขึ้นเนี่ยมันถึง มีชัยชนะเนาะนะครับ เราก็มีการขึ้นตลอด แล้วก็ BONK เหมือนกับโดนโดนเจ้าทิ้งนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นเอง ฉะนั้น อันเนี้ยนะครับมาจาก SOLANA นะครับ SOLANA โฟร์ นะนะครับ ใน X Twitter วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ก็บอกว่า BONK เนี่ยเป็นตัวสาเหตุหลักแหละนะครับ ที่ทำให้มือถือรุ่นเซกาขายดีนะครับ เพราะทุกคนอยากซื้อมือถือในราคาที่ถูก แล้วก็สามารถที่จะขาย BONK ออกไป ก็เป็นเหตุที่ทำให้ BONK ราคาตกนะ นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า BONK เนี่ยจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ทุกคนก็นั่งลุ้นกันแต่ ถ้าเกิดใครเก็บไม่ทันนะครับ ก็มีไว้สักล้านเหรียญก็พอละนะครับ ทุกคนก็กลัวว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดพอเวลามันขึ้นเนี่ยไปจริงๆ กลัวว่า ใช้เงินซื้อน้อยไปนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือ อ่ากลัวว่ามันนานไป นะครับ แล้วใช้เงินเนี่ยไปเล่นตัวอื่นมันก็ไม่คุ้มนะครับ ก็ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คือล้านเหรียญก็พอแล้วนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ถ้าเกิดใครมาสะสมใหม่ๆนะครับ ก็เท่ากับชิบะ เพราะว่าการขึ้นราคาที่จะไปมากกว่านี้ต้องใช้ ใช้ระยะการกาวพอสมควร นะครับ แล้วก็ต้องใช้เรื่องของโซหรือ SOLANA ด้วย เพราะว่าตอนนี้ ผมมีข่าวเหมือนกันนะครับ ว่าทางอเมริกาเนี่ยไปเล่นที่ตลาดฮ่องกงซะละ นะครับ ใช้เครดิตของ Moody ที่จะจ่อลดอันดับหรือเครดิตของ Moody นะครับ ของธนาคารกลางของฮ่องกง ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องติดตามด้วยกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ข่าวต่อไปก็เป็นข่าวของคุณโรเบิร์ตคิยาสกินะครับ เขาบอกว่าเขาฉลองเงินประมาณ สี่แสนหนึ่งพัน และ ไอ อาร์ เอ นะครับ ซึ่ง Rich Dad Poor Dad ได้โพสต์วันไอ้ X หรือ Twitter วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับโรเบิร์ต กิโยซิก็ส่งคำเตือนที่ชัดเจนเกี่ยวกับชะตากรรมที่อาจเกิดขึ้นนะครับในบัญชีเกษียณอายุหลายล้านบัญชี ในขณะนี้ก็ออกคำเตือนนะครับว่านักศึกษาทางการเงินนะรายนี้รับทราบว่าคาดการณ์เนี่ยก่อนหน้านี้เกี่ยวกับวิกฤตทางการเงินมักถูกวิพากษ์วิจารณ์และถูกเยาะเย้ยนะครับแต่เขาก็บอกว่าตอนนี้เรื่องของ ความเสียหายทางการเงินครั้งต่อไปคือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งเป็นปัญหาเรื่องของการ อ่า สำหรับ สี่ร้อยหนึ่ง เค นะครับและ ไอ อาร์ เอ นะหลายล้านนะครับรายการที่เชื่อมโยงกับดัชนีของตัวมันนะครับฉะนั้นเขาก็ได้เปรียบเทียบเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับทุกคนยังหัวเราะกับคำทำนายเหล่านั้นแล้วเขาบอกคอยดูครั้งต่อไปนะครับที่เขาทำนายเรื่องของ เอส แอนด์ พี อยู่ถัดไปก็จะปิ้งขนมปังที่ สี่ร้อยหนึ่ง เค เอส นะและ ไอ อาร์ เอ นะครับผมอาจจะไม่รู้ศัพท์ของหุ้นนะแต่ก็ ฟังเอาไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ระวังไว้ด้วยเขาก็เตือนนะครับเพราะว่าหุ้นตอนนี้มันก็ขึ้นสวนทางเนาะแล้วก็มันมีก็ มีคนแช่งกองแช่งอย่างคุณ อ่า ไมเคิลบูลี่นะครับที่ทำการ short หุ้นเอาไว้นะครับก็ ตอนนี้พอร์ตก็ติดลบเนาะทุกคนเยาะเย้ยหมดนะครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นกันนะครับเพราะถ้าเกิดในช่วงของเมื่อไหร่ที่สงครามอิสราเอลกับสงครามปาเลสไตน์มันเริ่มคุกรุ่น เงินไหลออกจากตลาดแน่นะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็น BONK หรือ SOL ด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณจะเล่นเนี่ยคุณเล่นสั้นๆเลยผมบอกประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์มันเกิดตามทฤษฎีนี้จริงๆ คุณเล่นสั้นไปได้เลยนะครับแล้ว เราจะปลอดภัยนะครับคุณไปเล่นทางฝั่งของจีนดีกว่า ผมบอกประมาณนะเพราะว่าตอนนี้ อ่าเหรียญหลายตัวของจีนแดงนะครับคือราคายังไม่ค่อยดีนะครับแล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาส นะครับในตลาดของจีน ดังนั้นเราก็เห็นนะครับว่าตัวของ คุณโรเบิร์ต กิโยซิกิก็ก็บอกแล้วนะครับว่าหุ้นยังไงก็ต้องมีปัญหานะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอะถ้าเกิดมองภูมิรัฐศาสตร์ก็น่าจะใช่อะนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมวางที่ระวังที่สุดคือ BONK กับ SOLANA นะครับ ฉะนั้น เราต้องมาดูกันนะครับว่า BONK เนี่ยจะปั่นไปที่เท่าไหร่หรือจะปั่นแค่นี้นะครับเราก็ค้างเอาไว้เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้ทุกคนมั่นใจใน BONK เนาะว่าจะปั่นต่อแต่ก็ต้องดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับฉะนั้นผมเลยบอกทุกท่านบอกไอ้ไอ้พวกเนี้ย คือจะลงทุนก็ระวังหน่อยละกันนะครับก็คืออย่าไปโฟโมเหรียญเดียวมากนะครับให้ไปสนใจเหรียญอื่นด้วยนะครับมันก็อาจจะมีช่วงเวลาในการทำกำไรของคุณ โอเค เราพูดเรื่องเรื่องของ BONK เสร็จนะครับ เราก็เรื่องของคุณโรเบิร์ตกิโยสกิ เราก็มาพูดถึง ซี อี โอ ของ VanEck เนาะนะครับ ก็เปรียบเทียบการเติบโตของ Bitcoin นะครับ เขาบอกว่าแหล่งสะสม ความมั่งคั่งของ Bitcoin เนี่ยนะครับ ก็เป็น บทพิสูจน์นะครับ ในระยะเวลาประมาณ สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ การเติบโตของ Bitcoin แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ ประเทศจีนด้วยนะครับ เพราะว่าประเทศจีนเมื่อก่อนเป็นโลกที่สองนะครับ ทุกคนก็เห็นประเทศจีนมีแหล่งพลังงานก็ไปขุดในประเทศจีนนะครับ จนจีนเขาต้องแบนนะครับ แต่ การแบนของจีนนะครับ เราก็เห็นนะครับว่ามันเป็นภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าจีนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกของ Bitcoin เนี่ยขับเคลื่อนออกไป นะครับ แล้วก็ Bitcoin ก็เติบโตมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นในระยะเวลาประมาณอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า Bitcoin ก็คือ อ่า เขาเรียกว่า asset แน่นอนนะครับ หรือสินทรัพย์ที่ จะเติบโตอย่างมากเลย เพราะว่ามันเป็นตัวของ ทองคำดิจิตอลนะครับ หรือว่าตัวที่มันจะสามารถเข้ามาเป็นตัวแปรของทองคำได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็มีอีกบทความหนึ่งของคุณอาร์เธอร์เฮเยส ซี อี โอ ของ BitMEX นะครับ เขาตั้งเป้าราคาบิตคอยน์เอาไว้ประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญต่อสหรัฐนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่ามั่นใจว่าถึงนะครับ แต่ต้องพิจารณาเรื่องของเดือนแล้วก็ปีเนาะ ซึ่งน่าจะไม่ถึง cycle นี้นะครับ cycle นี้น่าจะถึงประมาณหลักแสน นะครับ ประมาณแสนถึงประมาณหกแสน อันนี้พอเป็นไปได้นะครับ เราเห็นสงครามของ รัสเซียยูเครน แล้วก็สงครามของ ของจีนนะครับ ของประเทศจีนนะ นะครับ แล้วก็ของที่อื่นๆด้วยนะครับ เราก็เห็นหมดแล้วว่า สงครามมันหนักมากนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราก็ได้เห็นนะครับ ว่ามูลค่า Bitcoin เป็นไงมันก็เพิ่มเรื่อยๆแหละนะครับ ฉะนั้น ไม่ต้องไป worry หรือไปกังวลอะไรนะครับสำหรับ Bitcoin ข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข่าวของ VET หรือ Vechain นะครับ เขาตอนนี้เขามีข้อเสนอทางการเงินเป็นนวัตกรรมใหม่มากมายนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมซึ่งมีข้อเสนอที่ทันสมัยเนาะ รวมถึงการซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลที่ออกโทเค็นดิจิตอลในการซื้อโทเค็นเสมือนอย่าง วี สาม ที อาร์ หรือ Vechain น่ะ มีเครื่องหมายการค้าบริการทางการเงินอยู่นะครับ ก็ ถูกยื่นเครื่องหมายการค้าในเดือนกรกฎาคมนี้ อันนี้มาจาก Bitcoin One นะครับ หรือ Bitcoin Well นะครับ วันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่ง ไอ้ Vechain ก็มาตรฐาน ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง นะครับ ซึ่ง Vechain เนี่ยก็ฝั่งของจีนก็ เอาเทคโนโลยีตรงนี้ไปใช้เหมือนกันนะครับ รวมถึง ธนาคารของฮ่องกงนะครับ แล้วก็ เจ พี Morgan ก็เอาไปใช้เหมือนกัน ฉะนั้น Vechain เนี่ยหรือ VET เนี่ย อาจจะขึ้นไปฟัดกับ Cardano ได้หรือ เอ ดี เอ ได้ในอนาคตนะครับ อาจจะไปสัก หนึ่งถึงสาม ดอลลาร์เร็วๆนี้นะครับ ไม่เกินปี สองพันยี่สิบห้า หรอก ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ BONK นะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นข่าวของทางฝั่งของอเมริกานะครับ เป็นหลัก โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ มีกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจก็ ฝาก Luna Classic นะครับ ไว้ประมาณสักสิบ อ่า ประมาณสักร้อยดอลลาร์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน มันให้ดอกเนี่ยประมาณ สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อวัน นะ แต่ระยะเวลาคุณฝากต้องประมาณ สามสิบ วัน นะ ห้าม redeem นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ ทั้งกระดาน Bitget Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ตัวของ BONK แล้วก็ SOL นะครับ สนใจก็ทักมาใต้คลิปได้ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า BONK จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX